โอ้กลับมาแล้วฉันเกือบ โอเค ใช่ <laughs> เราเราต้องจัดการเรื่องนี้ เราต้องคิด หาทางนะ อืมฉันต้องทำจริงๆเหรอ เฮ้สิฉันเข้าใจว่า กลัวแต่เอาหน่า เราจะปลอด ปลอดภัยให้สวรรค์ อ๋อ ก็ได้ โอเค ใช่เธอจากเล่นกีตาร์ นะคนอื่น What the fuck อะไรนะ มัน ก็ยิ่งนักเดียวได้นกร้อยตัวเลยนะ เยอะไป แค่สองตัวก็ได้เลยนะ <laughs> งั้นถ้าเราเรียนจาก สาวนักกีตาร์คุณกับผ่านเสียงเอง ถ้างั้นฟังดูเข้าหาดงั้นฉันก็ ฉันก็อะไร ฉันก็จะทำไง เยี่ยมไม่ต้องห่วง โอเคเข้าใจนะ ยินดีจ้าโอ้ฉันต้องลงจาก รถเมล์แล้ว เรามาเรียนกันพรุ่งนี้ ได้ โอเค เยี่ยมโอเค สักวัน ว่าจะ ทำให้คุณมีความสุขได้ด้วยเพลงของฉัน โอเคมันเป็นเพลงเพลงนะเข้าใจ ได้ แต่ถ้าเพลง มันเล่นกูก็อีกเรื่องนึง ความฝันของฉันกลายเป็นจริงแล้ว ไม่รู้ ไม่รู้จะโดนดีหรือเปล่าแค่นั้น ที่วีเมลโอ้โห สาวนักกีตาร์โอเค ยินดีต้อนรับสู่ ช่องของสาวน้อยนักกีตาร์ค่ะ ฉันชื่อว่าจอย เป็นเพื่อนของสาวนักกีตาร์เองแหละ ฉันจะมาบอกว่า เออไม่ต้อง กดคลิก สไปมัน ฮะ มาเฮียยอมไร ให้หัวใจ โอ้ มันเป็นเกมแนวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกมันคุ้นๆแบบโมเมนต์แบบนี้วะ อืม โอ้ <laughs> ไม่มีไรไม่มีไร เข้าไป ดนตรี ยังปัดพ้องไม่ได้ เรื่องการสนับสนุนรู้ <laughs> การให้กำลังใจมันดีมากเข้าใจไหม งั้นกดได้รัวๆนะ แซบ กดจนกว่ามือมึงจะหักอะไรเงี้ย เฮ้ย อันล็อกคนหนึ่งได้นะเมื่อกี้ อันล็อกเลย ส่วนเพลงลุยชาวเลย เอ้า จุดจุดจุดไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเออมีผู้ติดตามแค่คนเดียวเองซึ่งก็เป็นคือสนิท <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ตายหรอกใครบางคนวะ แถวๆเนี่ย <laughs> มีแค่จะฟันเดียวเองนะเออใช่ ฟันเดียวเอง จะคิดอะไรมากอะ ถ้างั้นก็คือ ถึงงั้นก็คือ ไม่ต้องคิดมาก อ่าโอเคไหม ไม่ไม่ต้องคิดมากเหมือนกูเนี่ยไม่ต้องคิดมาก ก็ได้กลับบ้านกันเถอะ ไปกิน แซนด์วิชไข่กันดีไหม ดีๆแล้ว ช็อกโกแลตด้วย อืมของหวานดีด้วยกัน อ่าฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วอะไรเหรอ เพื่อนของเรามีร้านสะดวกซื้อ เราจะ เราน่าจะขอให้เขาติดตามช่องเรา คือนะ เธอคิดว่าเขายอมหรือใช่กูเพิ่งจ่ายไปเมื่อกี้ แน่นอน โอเค อือ เซนเซ ไงสาวนักตีต้า หัวหน้าห้องเรา ให้ครูฟังแล้วนะ โอเค โอ้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ครูขอเพลงได้ไหม ได้สิเพลงอะไรเด้อ ครูอยากฟังเพลง มันเป็นเพลงหนู หนูไม่เคยเล่นเพลงนั้นมาก่อนแต่หนูรู้จักค่ะ หนูจะซ้อมเพลง นี้ไว้ใช่ไหม ตั้งตอนรอเลยเหรอเซนเซ <laughs> อ่าล็อกเลย ทำไมคุยแล้วมันฮอปจังวะ ซี่เลยเหรอ หกซี่เลย น่าจะนานนะ โอเค อันล็อก เดี๋ยวนะ เพลงมันน่าเปิดเกมไม่ใช่ โอเค รู้แล้วว่าเพลงอะไรอ่ะ อือ ชุดใหม่ จำนวนแฟนคลับจะเพิ่มความเร็วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่แบก ใช้ชุดนะอืม อ๋อ อืม เอาเป็นว่าเราเล่นประมาณนี้แล้วกันนะ นี่นะ หน้าที่เขา ไม่ใช่หน้าที่ของกู